สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ตลอดระยะเวลา ห้า ปีในการทรงงานด้านงานหัตถศิลป์อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากการเสด็จไปทรงเยี่ยมและพระราชทานคำแนะนำแก่ราษฎรทั่วทุกภูมิภาคเป็นประจำทุกปี ทรงนำความรู้และพระประสบการณ์การทรงงานด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอมาต่อยอดและพัฒนางานผ้าไทยและงานหัตถกรรมซึ่งเป็นภูมิปัญญาของไทยมาแต่ดั้งเดิมจนทุกวันนี้ทำให้งานหัตถศิลป์ไทยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลจนมีความสวยงามทันสมัยเป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้น การทรงงานที่ทรงทำควบคู่มาโดยตลอดคือทรงเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือ Thai Textile Trend Books ซึ่งปัจจุบันเป็นเล่มที่ห้าด้วยมีพระประสงค์ให้มีหนังสือที่อ้างอิงและรวบรวมข้อมูลด้านศิลปะที่ได้มาตรฐานเท่าเทียมกับนานาชาติให้สามารถเข้าถึงได้กับคนทุกกลุ่มวัยทั้งนักเรียนนักศึกษาอาจารย์ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการ
ครั้งแรกที่เห็นเนี่ย ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่ามันจะมาได้ไกลขนาดนี้ ไกลไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไว ไกลแล้วไวเนี่ย คือ knowledge คือเขาเข้าใจ ก็เข้าใจแหละว่าแรกๆมันก็จะมีระบบต้าน แต่ว่าเมื่อเราทำความเข้าใจแล้วก็ทำการทำเทรนด์ต่างๆ เพื่อให้มันเป็นลักษณะของ cycle เป็นฝรั่งมากขึ้น เป็น seasonal มากขึ้น แล้วก็ทำเเราเก็บเทคนิคของไทยโบราณไว้บวกกับไทยสมัยใหม่ทั้งสีทั้ง character ต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าคนเริ่มรับรู้มีความสนใจโดยเฉพาะคนเมืองคนที่ทำดีไซน์เนี่ยเขามี choice ในการเลือกมีการได้ใช้อะไรใหม่ๆมากขึ้นก็ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าพัฒนาได้อย่างอย่างมั่นคงแล้วก็พัฒนาได้อย่างเขาเรียกมีสมดุล
นอกจากนี้ยังมีพระดำริให้สถานเอกอัครราชทูตไทยทั่วโลกร่วมเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทยให้เป็นที่รู้จักต่อนานาชาติ เริ่มที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นคณะผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโก ด้วยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบการเสนอรายการ ชุดไทย ความรู้ งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ต่อยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้เสด็จไปทรงเป็นประธานในงาน พร้อมทรงบรรยายเรื่อง ประวัติและพัฒนาการของผ้าไทยและการแต่งกายชุดไทย แก่ผู้แทนยูเนสโก ผู้แทนพิพิธภัณฑ์ต่างๆในสาธารณรัฐฝรั่งเศส เอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอน เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮก เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโรม ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต และคนไทยที่อาศัยอยู่ในสาธารณรัฐฝรั่งเศสด้วย พระกรณียกิจทางด้านทหารของพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ กองทัพบกและนายทหารพิเศษ ประจำกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ และกองพันทหารม้าที่หนึ่ง กรมทหารม้าที่หนึ่ง รักษาพระองค์ ทรงนำกำลังพลจากศูนย์การทหารม้า หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ และกรมการสัตว์ทหารบก เยี่ยมชมกิจการของกองพันทหารม้า Household Cavalry Mounted Regiment และทอดพระเนตรการสวนสนาม Trooping the Colors The Major General Reviews เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สาม ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ด้วยมีพระประสงค์ที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ที่กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระลานพระราชวังดุสิต โดยก่อนพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงฝึกซ้อมกับม้าฟรุตเฮนรี่ หนึ่งในม้าทรงประจำพระองค์ ประเภทศิลปะการบังคับม้า เพื่อให้ม้ามีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ ส่งตรวจความพร้อมของขบวนสวนสนามทั้งในส่วนกำลังพลและม้า เพื่อให้เกิดความพร้อมและความถูกต้องมากที่สุด ก่อนที่จะเข้าสู่พิธี ซึ่งพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ร่วมสวนสนามในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์มีกำลังพลร่วมสวนสนามรวม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นาย ม้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ม้า วงโยธวาทิต หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นาย และกองบังคับการกรมผสม สิบสาม นาย เพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระประมุขในฐานะองค์จอมทัพไทย พระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงนำพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพมาใช้ในการทรงงานด้วยทรงตั้งพระทัยมั่นในการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทจนเป็นที่ประจักษ์ชัดว่ายังประโยชน์นานับประการแก่พสกนิกรชาวไทย